วันนี้อยู่กับเป็นไทยครับ จะพาคุณผู้ชมครับไปชมเจ้าสุดหล่อนะครับที่มาพร้อมคำนิยามกับคำว่าพลานุภาพพลิกโลก จะหล่อขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาติดตามรับชม แต่อย่าลืมครับก่อนที่จะไปชมกดติดตามกดกระดิ่งไว้รอเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับไปชมและสัมผัสความหล่อของเจ้าคันนี้ครับกับ ISUZU D-MAX สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ M เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า ครับ ซึ่งเจ้า D-Max นะครับคันนี้นะครับถ้าเป็นรถใหม่ครับราคาขายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ แต่วันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับได้คันนี้มาต้องบอกว่าตัวท็อปสุดในรุ่นและก็ในตลาดนะครับมีเพียงแค่ สาม คันเท่านั้นนะครับที่เป็นรถยนต์มือสองนะครับที่หลุดเป็นมือสองมานะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับคือหนึ่งในสามคันที่สวยที่สุดนะครับและต้องบอกว่าคันนี้สวยที่สุดนะฮะมาดูเรื่องของหน้าตาของเจ้าคันนี้ครับสังเกตนะครับหน้าตานะครับหล่อมากๆกับชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะครับที่เป็นสีเดียวกันกับรถนะครับเรื่องของกันชนหน้านะครับนี่เห็นไหมฮะกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกันกับรถเลยนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ Bi-Beam แอล อี ดี Projector ครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับควบคุมระยะการจอดด้วยเห็นไหมครับอันนี้ต้องบอกว่าหน้าตาหล่อจริงๆนะครับไปดูด้านข้างครับคุณผู้ชมครับโอ้โหล้อแม็กสวยมากๆนะครับนี่คือรถที่ต้องบอกว่าตกแต่งมานะครับพร้อมให้คุณแบบว่าขับขี่เลยคุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับถ้าใครที่เป็นเจ้าของนะครับผมต้องบอกว่าใครที่อยากจะเป็นเจ้าของนี่ก็ง่ายมากๆนะครับให้ดูรอบๆคันครับคุณผู้ชมครับสวยไหมฮะนี่คือรถที่ตกแต่งมาแล้วนะครับและที่สำคัญครับสายลุยครับนี่มีระบบดิฟล็อกด้วยนะครับสำหรับคันนี้สายลุยเนี่ยชอบแน่นอนนะครับ กับเครื่องยนต์นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ถือว่าเป็นรถที่แรงค่อนข้างสุดเหมือนกันนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ ควบคุมการถอยนะฮะต้องบอกว่าคืออุปกรณ์ทุกอย่างนะครับให้มาเนี่ยนะครับ สุดยอดมากกับเจ้า D-Max V-Cross สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ เอ็ม เอ ที นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ครับ ต้องบอกว่าแรงเนี่ยนะฮะสุดมากนะครับ เรื่องของแรงม้าครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับ ไปชมห้องเครื่องนะครับว่าคันนี้นะครับจะสวยขนาดไหน อย่างที่เป็นไทยบอกนะครับว่านี่คือรถนะครับ Isuzu V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ M นะครับ หนึ่งในสามคันนะครับที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้ แล้วคันนี้ครับ สวยมากๆนะครับ สวยจริงๆ คือผมไม่รู้จะนิยามคำไหนแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ มันสวยจริงๆนะครับ ไม่มีตำหนิ ไม่มีริ้วรอยกวนใจนะครับ โอ้โห ตอนนี้หลายๆคนนะครับ คงอยากจะทราบราคานะครับว่ารถจากรถใหม่มาเป็นรถมือสองจากราคาล้านนิดๆเนี่ยนะครับ จะเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะพาชมอ่ะชมภายนอกแล้วก็ชมภายในห้องเครื่องเสร็จคุณผู้ชมครับ เราไปชมกันที่ห้องโดยสารนะครับว่าห้องโดยสารเนี่ยนะครับจะสวยขนาดไหนครับ ตามเป็นไทยมาเลยครับ นี่ครับสำหรับห้องโดยสารนะครับเป็นห้องโดยสารใหม่นะครับ เรียกว่า Sharp Horizontal Layer นะครับก็จะมีจอ Smart เอ็ม ดี ไอ ขนาดใหญ่ สี่จุดสอง นิ้วนะครับ เบาะนั่งคู่หน้าเนี่ยนะครับก็จะเอาเทคโนโลยี เอ วี อี ซี นะครับหรือว่า Anti Vibration Elastic Comfort นะครับซับเรื่องของแรงสั่นสะเทือนนะครับลดอาการเมื่อยล้าแล้วก็เบาะนี่เป็นเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางด้วยนะครับ ฝั่งของคนขับ เรื่องของความบันเทิงครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับก็ใส่ความบันเทิงเรื่องของ Isuzu Ultimate Entertainment นะครับสำหรับหน้าจอระบบสัมผัสนะครับก็เป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับระบบเสียงรอบทิศทางครับคุณผู้ชมครับ เรื่องของอาการ entertain ภายในรถเนี่ยนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับ เป็น Dynamic Surround นะครับลำโพง แปด ตัวคุณผู้ชมนะครับ นี่ต้องบอกว่าใครที่ชอบฟังเพลงนะครับ คือฟังกันแบบจุใจอย่างแน่นอนนะครับ ระบบเสียง Surround ขนาดนี้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ดูหนังนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ห้องโดยสารนะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตครับค่อนข้างกว้างด้วย นะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งให้คุณผู้ชมได้ชมกันก่อนนะครับว่า คันนี้นะครับ นั่งสบายขนาดไหนนะครับในฐานะ ที่เรามานะครับรีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันว่า คือพอพอเข้ามานั่งข้างในความรู้สึกคือ รู้สึกว่ามันมันกว้างสบายนะครับเบาะนะครับก็คือเป็นเบาะ กึ่งหนังนะครับนั่งให้ความรู้สึกนุ่มสบายนะครับแล้วก็พอดีนะครับพอดีกับ หลังของเรานะครับเสร็จแล้วระบบปรับไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถที่จะปรับได้แปดทิศทางเฉพาะฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยนะครับเป็น multifunction นะครับ control ง่ายนะครับที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับถ้าสังเกตนะครับว่ารถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเราจะผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว นะครับคุณผู้ชมมั่นใจนะฮะในความปลอดภัยได้เลยนะครับว่า คือ คือถ้ามาเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะคันนี้ครับผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยปลอดภัยจากโควิดแน่นอน นะครับนี่การันตีเลยนะครับสำหรับคันนี้คุณไม่ต้องห่วงนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับเราสามารถที่จะส่งคันนี้เข้าไปถึงหน้าบ้านคุณได้นะครับแล้วคันนี้นะฮะเจ้าของเดิมเนี่ยติดฟิล์มมาอย่างสวยเลยนะครับเป็นฟิล์มลามิน่าสวยนะครับก็คือ ข้างนอกมันอาจจะดูมืดๆหน่อยแต่ว่าข้างในเนี่ยนะฮะสดใส นะครับ อันนี้ของดีเลยนะครับที่เจ้าของเดิมนะครับทำมาให้ นะครับแล้วที่สำคัญครับ อันนี้นะฮะผมต้องบอกเลยว่า คันนี้เนี่ยนะครับโอ้โหประกันเหลือๆแน่นอน นะครับผมอยากจะให้ดูนะครับ สมุดรับประกันครับคุณผู้ชมครับ ประกันเหลือๆครับเนี่ยฮะ แทบไม่ได้ใช้งานเลยครับ ประกันเหลือๆครับคุณผู้ชมครับ อันนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับเจ้าของเดิมนะครับ ดูแลดีมากอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู อีกนิดนึงนะครับ สิ่งที่ คุณผู้ชมอยากจะเห็นนะครับอ่ะ ขออนุญาตกุญแจมันอยู่ไกลไปนะครับอ่ะ มาดูนี่ครับ ตอนนี้นะครับ สวยไหมครับหน้าจอสวยมาก นะครับหน้าจอสวยจริงๆแล้วคันนี้วิ่งน้อยมากคุณผู้ชมครับ วิ่งน้อยมากๆเห็นตัวเลขนี้ไหมฮะโอ้โหถือว่า เป็นรถที่ดูแลค่อนข้างดีเข้าเช็คศูนย์ตลอด นะครับ คือรถสวยๆแบบนี้นะครับหลายคนอยากจะเป็นเจ้าของนะครับถามว่า แล้วราคารถใหม่มันล้านล้านนิดๆเนี่ยนะครับล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเนี่ยนะฮะถ้าเป็นรถมือสองแล้วมงคลคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ เขาจะขายอยู่ที่เท่าไหร่คุณผู้ชมครับ ไม่ต้องเดาราคายากครับ ตอนนี้ครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ ให้คุณผู้ชมนะครับได้เป็นเจ้าของ Isuzu D-Max V-Cross สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ M เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ในราคาเพียงแค่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับสำหรับคันนี้ แล้วที่สำคัญครับ เรื่องของการรับประกันนะครับ เรื่องของการดูแลนะครับ ใครที่เป็นลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ แน่นอนว่าเราดูแลคุณเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกนะครับที่จะมาดูรถที่โชว์รูมนะครับ เบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชมครับ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าสามารถที่จะโทรเข้ามาจองก่อนได้เลยนะครับ โทรก่อนจองก่อนมีสิทธิ์เป็นเจ้าของก่อนนะครับ กับ Isuzu D-Max V-Cross สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ M เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งต้องบอกว่ารถมือสองตอนนี้นะครับในประเทศไทยมีแค่ สาม คันเท่านั้นนะครับ และนี่คือคันที่สวยที่สุด จอดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่คือคันที่สวยที่สุดนะครับ อยากจะให้คุณผู้ชม สัมผัสและเป็นเจ้าของคันนี้ง่ายๆครับ เบอร์โทรครับขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมโทรมานะครับ เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ พนักงานของเรายินดีรับสายท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เป็นไงครับสำหรับ Isuzu D-Max V-Cross สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ M Auto ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณถูกอกถูกใจ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดเบอร์โทรมาครับด้านล่างนะครับ โทรจองได้เลยครับ เพียงแค่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ วันนี้เป็นไทยและทีมงานต้องลาไปก่อนครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถสวยๆ คันไหนนั้น อย่าลืมติดตามได้ครับ ที่ช่องนี้รถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้เป็นไทยและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ